สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับมินยูสคานะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูเป็นรถ Nissan Sylphy นะคะ คันนี้เป็นตัว 1.6V นะคะ เป็นรถปี 2013 แท้นะคะ ราคาคันนี้นะคะก็จะอยู่ที่ 325,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยๆ ไมล์น้อยๆ เลย เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลย ไฟหน้านะคะได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะ สวยๆ แบบนี้ ตัวรถนะคะได้เป็นสีขาวมีไฟตัดหมอกให้นะคะ กระจังหน้าแต่งเป็นเส้นนะคะ นี่เลยกระจังหน้าแต่งเส้นสีโครเมียมนะคะ โลโก้นิสสันสวยงามชัดเจนนะคะ รถคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถสไตล์แบบระดับผู้บริหารเลยนะคะ ทุกคนสวยๆน่าใช้นะคะน่าคบหาด้วยนะคะคันนี้สวยๆหรูๆเลย ไฟหน้าอีกฝั่งนะคะ multi-reflector นะคะ สวยๆไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ ได้ไฟหน้าทรงสวยๆแบบนี้อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของแม็กและยาง ตัวยางนะคะได้ยางดันลอปนะคะนี่เลย ยางดันลอปแม็กขอบ 16 นะคะนิสสันเดิมๆแบบนี้เลยหัวน็อต 5 รูนะคะ อ่ะ สวยๆนะคะคันนี้สภาพพร้อมใช้นะคะ ตัวรถพร้อมใช้งานเลย กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นสีขาวนะ มาดูกันที่ด้านข้างตัวรถนะคะ นี่เลย ตัวรถสวยงามหรูหรานะคะ สีขาวๆแบบนี้เลย ราคา 325,000 บาทเท่านั้นนะคะ 325,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รถสภาพดีสภาพสวยขนาดนี้นะ ที่รีดน้ำฝนนะคะ ได้เป็นสีโครเมียมนะคะ มือจับประตูเป็นสีโครเมียมเช่นกัน เดี๋ยวมาดูในตัวรถ สวยๆเลย ปึ๊บเปิดมานะคะ ก็จะเจอกับเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัวรถได้เป็นเบาะหนังสีเบจเลย ปรับแมนนวลนะคะคันนี้ปรับด้วยมือนะ สวยๆ ปี 13 แท้นะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะคะ นี่คอนโซลด้านหน้าสวยหรูนะคะ ได้เป็นสีเทา ตัวรถพวงมาลัย multifunction หนึ่งฝั่งนะคะ โลโก้นิสสันสวยงามชัดเจน ด้านในนะคะ ตัวรถได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ แอร์ออโต้เลย เกียร์ออโต้เช่นกัน คันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ หัวเกียร์สวยๆแบบนี้นะคะ คอนโซลลายไม้แต่งมาแบบให้รถดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะทำการสตาร์ทรถให้ได้ดูหน้าปัดเรือนไมล์กัน เดี๋ยวเรามาชมหน้าปัดเรือนไมล์กันนะคะ กุญแจเนาะก็จะได้เป็นระบบ Push Start นะคะ ปุ่ม Start จะอยู่ตรงนี้นะคะ Engine Start เนาะนี่เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กัน นี่เลย เปิดมานะคะ สตาร์ทแล้วเรียบร้อย รถคันนี้นะคะ Nissan Sylphy 1.6V นะคะ ปี 2013 แท้นะคะ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ 82,371 กิโลนะคะ ไมล์น้อยมากนะทุกคน รถเจ้าของเดิมใช้มาอย่างทนุถนอมนะคะ เป็นรถที่ใช้งานในกรุงเทพนะคะ ตัวรถจะแบบสวยๆเลยค่ะทุกคน ช่วงล่างก็จะไม่สึกหรอนะคะ เพราะถนนในกรุงเทพก็ค่อนข้างดีนะคะนี่ไม่ต้องห่วงเลย ตัวแอร์เนาะได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ สตาร์ทแล้วแอร์ติดเลยแอร์ออโต้เย็นๆฉ่ำๆนะคะภายในสวยงามนะคะนี่เลย ภายในสวยงามเลยนะคะ ที่บังแดดเนาะก็เดิมๆเลย เดิมๆกับตัวรถนะคะนี่ สวยๆเลยกระจกต่างๆก็อยู่เดิมๆสวยๆครบๆนะคะ ในราคา 325,000 บาทค่ะ ถูกใจคันนี้ใช้เงินจับจองเพียง 1,000 บาทนะคะทุกคนต้องขออนุญาตดับเครื่องพาไปชมด้านหลังกันต่อนะคะ นี่ push start นะคะ สวยๆนะ นี่เลย มาดูกันที่แผงประตูนะคะ นี่เลย แผงประตูหัวน็อตนะคะ หัวน็อตซอกประตูสวยเดิมนะ ทุกคนไม่มีการไขงัดแงะนะคะ แผงประตูสวยๆไม่มีตำหนินะนี่เลย วางแก้วได้นะคะ นี่วางแก้วกาแฟได้ ปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถนะคะ ด้านข้างประตูก็จะแต่งคอนโซลลายไม้มานิดนึงนะ ให้รถดูมีลูกเล่นมากขึ้นนะคะ อ่ะสวยๆ พี่ๆท่านไหนสนใจ Nissan Sylphy คันนี้นะคะ ทักน้องมินมาได้เลย โทรได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปอ่ะ พาชมหลังคาด้านบนหน่อยอ่ะ สวยๆเงาๆแบบนี้นะคะ สวยๆเงาๆแบบนี้เลย เดิมๆมาดูกันในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่าภายในด้านหลังเนาะก็ได้มาค่อนข้างกว้างมากๆนะคะ นี่เลย สูง 190 ก็เข่าไม่ติดนะคะ นี่เลย สูง 190 ก็เข่าไม่ติดนะ พนักพักแขนจะมีให้นะคะ ตัวรถเนาะก็จะปูพรมมาให้ทั้งคันนะคะ เป็นพรมสีน้ำตาลเดินด้ายเหลืองแบบนี้นะคะ นี่ ตัวเบาะหนัง กริบๆค่ะทุกคนคันนี้มาดูไม่ผิดหวังบอกเลย อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศนะคะ มีแอร์หลังให้ด้วยนี่ แอร์หลังนะคะ เย็นได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ต้องพึ่งคนข้างหน้าเลย เย็นๆฉ่ำๆนะ ตัวรถ พรมก็ปูให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สวยๆเลยรถคันนี้ปี 13 แท้นะคะ รถแบบระดับผู้บริหารใช้กันเลย นี่ สวยๆ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ เข้ามาดูรถได้ที่ซอยเสรีไทย 74 แยกมีนบุรีนะคะ ตัวยางดันลอปนะคะ ได้แม็กนิสันเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวต้องขออนุญาต เปิดฝาท้ายให้ได้ชมกัน นี่ฝาท้ายนะคะ ก็จะเปิดจากตรงนี้ นี่เลย ฝาท้ายเปิดจากตรงนั้นนะคะ มีสายเข้า <laughs> มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ เมื่อกี้คลิปตัดป้ายมีสายเข้านะคะ นี่เลย ขออนุญาตเปิดฝาท้ายไว้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเดินวนไปเปิดจากข้างหน้านะคะ นี่เลยนะ ฝาท้ายได้ไฟท้ายเป็นทรงสวยๆแบบนี้นะคะ ได้เป็นหลอดไฟ LED นะคะ ไฟสะท้อนกันชนมีให้นะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดด้วยกันนะคะ นี่เลยโลโก้ Sylphy นะคะ ตัวนี้เป็น 1.6V นะคะ สวยๆเลยมาดูกันที่ด้านใน นี่เลยฝาท้ายนะคะ สวยๆกริบๆแบบนี้นะ สนใจเข้ามาดูได้เลย สามารถเข้ามาลองขับได้เนาะก็ตรงนี้ก็สามารถจุกกระเป๋าได้เลยนะคะ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้เลย 4-5 ใบเนาะได้ค่อนข้างกว้างกันเลยอ่ะ สวยๆ ใช้คำว่าสวยเปลืองมากเพราะรถสวยมากจริงๆ ตัวรถนะคะ สวยเดิมเลย มีตำหนิด้วยนี่นะคะ ขออนุญาตแจ้งตำหนิด้วยนะคะทุกคนนะมีแค่ตรงนี้เนาะตำหนิรถ แม็กนะคะนิสสันเลยนิสสันขอบ 16 นะคะ สวยๆ มาดูกันอีกฝั่งที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็บอกเลยสูง 190 เขาก็ไม่ติดนะคะ ระยะเบาะกับขากว้างมากๆนะทุกคน ระยะเบาะกับขากว้างมากจริงๆสวยๆ เบาะหนังสีเบจนะคะ ภายในเบจเลย มีแอร์หลังกระเป๋าจิงโจ้ให้ครบๆนะคะคันนี้ เปิดมานะคะ เบาะที่นั่งข้างคนขับนะคะ นี่เลย สวยๆนะคะ ตัวเบาะ มีรอยเลอะนะคะ จากการใช้งานเดิมๆ ของคนไม่ซีเรียสด้วยเนาะรถเป็นรถมือสองนะคะ สภาพสวยมากนะคะ ขนาดนี้ ภายในนะคะ ถือว่าสวยกริบนะทุกคน นี่นะคะ ปูพรมให้แล้วด้วยทั้งคันนะคะ สวยๆเลย แผงประตูนะคะ รถระดับผู้บริหารเนาะทุกคนในราคา 325,000 บาทนะคะ ใครๆก็ออกได้นะคะคันนี้ สนใจทักมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมกันในส่วนของห้องเครื่องนะคะ มาชมกันต่อค่ะ ในส่วนของห้องเครื่อง Nissan Sylphy 1.6V ปี 13 แท้คันนี้นะคะ คันนี้เนาะก็ไม่ใช้งาน 80,000 กว่าโลเท่านั้นเอง หัวน็อตนะคะ สวยเดิมเลยนะ เม็ดอาร์คเรียงสวยนะคะ นี่เลยกล้องไม่โฟกัสอีก นี่เลยนะคะ ตัวรถสวยเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยการไขงัดแงะนะคะ ทุกคน เครื่อง 1,600 เนาะคันนี้สวยๆเลยเครื่องเบนซิน 1,600 นะคะ แผ่นเพจมอกอยู่ครบนะคะ นี่เลยมอกนะ สวยๆนะคะ รถคันนี้สนใจเข้ามาลองขับได้นะคะ มาลองดูได้ที่ซอยเสรีไทย 70 สี่แยกมีนบุรีนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากรถคันนี้ไว้ให้พี่ๆได้พิจารณากันด้วยนะคะ รถระดับผู้บริหารนะ ราคา 325,000 บาทเท่านั้นนะคะ Nissan Sylphy สวยๆ พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า ปรึกษาเครดิตเบื้องต้นได้นะคะ ต่างจังหวัดซื้อได้สามารถโทรมาถามรายละเอียดได้นะ